สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอห์นประจำวันที่ 3 กันยายน พระธรรมสดุดี 140 141 142 และพระธรรม 1 โครินธ์บทที่ 14 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 20 ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิม พระธรรมสดุดี 140 คำอธิษฐานขอทรงช่วยให้พ้นจากศัตรู ถึงหัวหน้านักร้องเพลงสดุดีของดาวิด ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์จากคนชั่วร้ายขอทรงปกป้องข้าพระองค์ไว้จากคนทารุณ ผู้คิดแผนร้ายอยู่ในใจ และปลุกทุกวันให้เกิดสงคราม เขาทำลิ้นของเขาให้คมเหมือนลิ้นงู มีพิษของงูพิษอยู่ใต้ริมฝีปากของเขา เสลา ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงคุ้มครองข้าพระองค์ให้พ้นจากมือของคนอธรรม ขอทรงปกป้องข้าพระองค์ไว้จากคนทารุณ ผู้คิดแผนการจะให้ข้าพระองค์ล้มลง โอหังได้ซ่อนกับดักข้าพระองค์ และกางเชือกข่ายที่ข้างทางเขาวางบ่วงแล้วดักข้าพระองค์ เสลา พระเจ้าทูลพระยาเวห์ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ข้าแต่ พระยาเวห์ขอเงี่ยพระกันฟังเสียงวิงวอนของข้าพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้านายผู้ทรงเป็นกำลังแห่งความรอดของข้าพระองค์พระองค์ทรงกำบังศีรษะข้าพระองค์ไว้ในยามศึกแต่พระยาเวห์ขออย่าให้คนอธรรมสมปรารถนาขออย่าทรงให้แผนร้ายของเขาคืบหน้าเกรงว่าเขาจะยกตัวขึ้นเสลาขอให้ศีรษะของคนที่ล้อมข้าพระองค์คลุมไปด้วยความทุกข์ร้อนที่มาจากริมฝีปากของพวกเขาเองขอให้ถ่านที่ลุกโพลงตกบนเขาขอให้เขาถูกทิ้งลงในไฟลงในบ่อลึกขึ้นมาไม่ได้อีกเลยขออย่าให้คนที่ใส่ร้ายผู้อื่นอยู่อย่างมั่นคงในแผ่นดินขอให้ความเลวร้ายไล่ล่าคนทารุณอย่างรวดเร็วพระองค์ทราบว่าพระยาเวห์ทรงให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ทุกข์ยากและทรงให้ความยุติธรรมแก่คนขัดสนแน่ทีเดียวที่คนชอบธรรมจะยกย่องพระนามของพระองค์คนเที่ยงธรรมจะอาศัยอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์สดุดี 141 คำอธิษฐานขอทรงปกป้องจากความชั่วร้ายเพลงสดุดีของดาวิดข้าแต่พระยาเวห์พระองค์ร้องทูลพระองค์ขอทรงรีบตอบข้าพระองค์ขอเงียบพระกรรณฟังเสียงข้าพระองค์เมื่อข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์ให้คำอธิษฐานของข้าพระองค์เป็นเหมือนเครื่องหอมเฉพาะพระพักตร์พระองค์และการที่ข้าพระองค์ชูมือขึ้นเหมือนของถวายเวลาเย็นข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงตั้งยามเฝ้าปากของข้าพระองค์ขอทรงเฝ้าระวังประตูริมฝีปากของข้าพระองค์ขออย่าให้ใจข้าพระองค์เอนเอียงไปหาสิ่งชั่วใดๆที่จะทำการอธรรมต่างๆร่วมกับคนที่ทำความชั่ว และขออย่าให้ข้าพระองค์กินของโอชะของพวกเขา ขอให้คนชอบธรรมตีและตักเตือนข้าพระองค์ด้วยความเมตตาน้ำมันอย่างดีนั้นอย่าให้ศีรษะของข้าพระองค์ปฏิเสธเลยเพราะข้าพระองค์ยังอธิษฐานต่อสู้ความอธรรมของเขาทั้งหลายอยู่บรรดาผู้พิพากษา ของพวกเขาถูกโยนลงหน้าผาและพวกเขาได้ยินถ้อยคำของข้าพระองค์ว่าเป็นถ้อยคำไพเราะเหมือนหินโม่ที่แตกหักอยู่บนแผ่นดินฉันใดกระดูกของพวกเราก็กระจายไปที่ปากแดนคนตายฉันนั้นข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้านายของข้าพระองค์ดวงตาของข้าพระองค์เพ่งไปยังพระองค์ข้าพระองค์ลี้ภัยในพระองค์ขออย่าให้ข้าพระองค์รับอันตรายขอทรงปกป้องข้าพระองค์จากกับที่พวกเขาวางดักข้าพระองค์และจากบ่วงแร้วของผู้ที่ทำความชั่วขอให้คนอธรรมลงไปด้วยกันในตาข่ายของตนเองและขอให้ข้าพระองค์ผ่านพ้นไปสดุดี 142 คำอธิษฐานขอความช่วยเหลือให้พ้นจากผู้ข่มเหง มัสคิลบทหนึ่งของดาวิดเมื่อท่านอยู่ในถ้ำคำอธิษฐาน ข้าพเจ้าร้องทูลพระยาเวห์ด้วยเสียงของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอพระกรุณาจากพระยาเวห์ด้วยเสียงของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าระบายความทุกข์ของข้าพระองค์ต่อพระองค์ข้าพเจ้าทูลเรื่องความลำบากต่อพระองค์เมื่อจิตวิญญาณของข้าพระองค์อ่อนระอาพระองค์ทรงรู้จักทางของข้าพระองค์ในวิถีที่ข้าพระองค์เดินไปพวกเขาซ่อนกับ ไว้ดักข้าพระองค์ขอทรงมอบทางขวาข้าพระองค์และทอดพระเนตรเพราะไม่มีใครเหลียวแลข้าพระองค์ข้าพระองค์ไม่มีที่หลบภัยไม่มีใครห่วงใยข้าพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์ข้าพระองค์ทูลว่าพระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยของข้าพระองค์เป็นมรดกส่วนของข้าพระองค์ในแผ่นดินของคนเป็นขอทรงฟังเสียงร้องทูลของข้าพระองค์เพราะข้าพระองค์ตกต่ำมากนักขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ให้พ้นจากผู้ข่มเหงเพราะพวกเขาแข็งแรงเกินกำลังข้าพระองค์ขอทรงพาข้าพระองค์ออกจากคุกข้าพระองค์จะขอบพระคุณพระนามของพระองค์คนชอบธรรมจะล้อมข้าพระองค์ไว้เพราะพระองค์จะทรงทำแก่ข้าพระองค์อย่างพันธสัญญาใหม่ 1 โครินธ์บทที่ 14 การเผยคำกล่าวของพระเจ้าและการพูดภาษาที่ตนไม่รู้จักมุ่งหาความรักและมุ่งมั่นในการของประทานจากพระวิญญาณโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเผยคำกล่าวของพระเจ้าถ้าผู้ใดพูดภาษาที่ตนไม่รู้จักผู้นั้นไม่ได้พูดต่อมนุษย์แต่พูดต่อพระเจ้าเพราะว่าไม่มีคนเข้าใจเขาพูดถึงสิ่งที่ลึกลับซับซ้อนในฝ่ายวิญญาณแต่ทุกคนที่เผยคำกล่าวของพระเจ้าพูดต่อมนุษย์เพื่อการส่งเสริมเพื่อการเสริมสร้างการให้กำลังใจและการปลอบโยนคนที่พูดภาษาที่ตนไม่รู้จักก็เสริมสร้างตนเองแต่คนที่เผยคำกล่าวของพระเจ้าก็เสริมสร้างคริสตจักรข้าพเจ้าอยากให้ทุกท่านพูดภาษาที่ตนไม่รู้จัก ข้าพเจ้าก็อยากให้ท่านเผยคำกล่าวของพระเจ้ามากกว่าคนที่เผยคำกล่าวของพระเจ้ายิ่งใหญ่กว่าคนที่พูดภาษาที่ตนไม่รู้จักนอกจากว่าเขาจะแปลได้ด้วยเพื่อจะได้เสริมสร้างคริสตจักรพี่น้องทั้งหลายถ้าข้าพเจ้ามาหาท่านโดยพูดภาษาที่ไม่รู้จักแล้วจะเป็นผลดีอย่างไรกับท่านเล่านอกจากว่าข้าพเจ้าจะนำความจากพระเจ้ามาเผยแก่ท่านนำความรู้คำพยากรณ์หรือคำสั่งสอนมาอย่างท่านแม้ในกรณีของเครื่องประกอบเสียงที่ไม่มีชีวิตเช่นขลุ่ยหรือพิณจะมีใครทราบได้อย่างไรว่าเล่นทำนองอะไรถ้าเสียงสูงต่ำของเครื่องดนตรีออกมาไม่ชัดถ้าเสียงของแตรเดี่ยวไม่ชัดใครจะเตรียมตัวพร้อมศึกได้ทั้งหลายก็เช่นกันท่านไม่ใช้คำพูดในที่ภาษาที่ชัดเจนแล้วใครจะทราบได้ว่าท่านพูดอะไรด้วยว่าเสียงที่ท่านพูดลอยหายไปกับลมไม่ต้องสงสัยเลยว่าแม้มีภาษา หลากหลายในโลกแต่ไม่มีภาษาใดที่ปราศจากความหมายถ้าข้าพเจ้าไม่เข้าใจความหมายของสิ่งที่คนพูดข้าพเจ้าและเขาเป็นคนต่างชาติต่างภาษาต่อกันทั้งหลายก็เป็นเช่นนั้นในเมื่อท่านปรารถนาจะได้ของประทานจากพระวิญญาณก็จงมุ่งมั่นที่จะได้ของประทานที่เสริมสร้างคริสตจักรมากขึ้นโดยเหตุนี้ผู้พูดภาษาที่ตนไม่รู้จักควรอธิษฐานขอให้แปลได้ด้วยถ้าข้าพเจ้าอธิษฐานด้วยภาษาที่ไม่รู้จักวิญญาณของข้าพเจ้าก็อธิษฐานแต่ไม่มีผลต่อความคิดเลยแล้วข้าพเจ้าควรจะทำอย่างไรข้าพเจ้าจะอธิษฐานทั้งฝ่ายวิญญาณและทางความคิดด้วยข้าพเจ้าจะร้องเพลงฝ่ายวิญญาณและร้องเพลงทางความคิดด้วยถ้าท่านสรรเสริญพระเจ้าฝ่ายวิญญาณโดยกล่าวขอบพระคุณพระเจ้าและคนที่ตกในที่นั่งของผู้ที่ไม่มีของประทานจะพูดว่าอาเมนได้อย่างไรในเมื่อเขาไม่ทราบว่าท่านพูดอะไรไปท่านกล่าวขอบคุณพระเจ้าได้ดีพอแต่คนที่ไม่ได้รับการเสริมสร้างข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่ข้าพเจ้าพูดภาษาที่ไม่รู้จักมากกว่าท่านทั้งหลายแต่เวลาอยู่ ในคริสตจักรข้าพเจ้าอยากจะกล่าวผ่านทางความคิดเพียง5คำเพื่อสั่งสอนคนมากกว่าพูดภาษาที่ไม่รู้จักนับหมื่นคำพี่น้องทั้งหลายอย่าคิดแบบเด็กจงไม่ประสีประสาในความชั่วร้ายและคิดแบบผู้ใหญ่เถิดจบการอ่านประจำวันที่3กันยายนพระเจ้าอวยพรครับ